รอด่านเปิดจ้า รอด่านเปิด
ที่ไหนแม่
จากฝั่งลาว เพิ่นรอเปิดลาน เปิดเปิดด่านสองโมง เพิ่นเปิดด่านสองโมงค่ะ
พันนะแม่
เปิดด่าน รอเปิดด่านนะคะ สิซ่องหม้องใดล่ะ เห็นบ่
โอ้ยจะได้ลอง
เพิ่นรอค่ะเพิ่นรอ รอด่านเปิดพี่น้อง ไหลจ้ะ ไข่ไข่ไข่เท่าไหร่บุนะ
หาแม่ค้าทั้งว่าซื้อมาต่อหลายอันหลายอย่าง
ไข่งามเนาะ กุ้งก็งาม
อีหยังแน่หมออีหยังแน่หมออีหยังแน่หมอ
มันภูผามันหลายบ้านเฮาน่ะมัน
อยู่ทางนั้นธาตุนั้น ผักคอนแคนก็มีเนาะอยู่ทางนี้บ่มีว่ะ
คอนแคนมันได้มีอันนั้นมาก
แม่นบ่
ก็มีหลาย
มะมีบ่
มี
หม้อ
อันนี้ล่ะมากับสารก็จะตัดยอดคอนแคนกับสาร
อ๋อ คอนแคนก็มีแม่นดิ เพิ่นสิมาตอนใดนะฮะ ให้ท่าคอนแคนเนาะ
มันนึงมันอยากลงเด้มันค่อยดำ เอาวะอันนี้น่ะมันใหญ่นะ ถ้าข่าวหลายนะอันนั้นอาจจะบ่ละบ่หลาย
โลเท่าใดบ่เนี่ยเพิ่น รอเปิดด่านรอเปิดด่านจ้า ไข่มดแดงงามงามพี่น้อง ไข่มดแดง
เตี้ยสิคนขึ้นกันหมด
แม่ค้าทางฟังค่ะ มีแต่คนสวยๆรอรอรอแปดโมง
สมมติซอยตีนพยายามเลย
ไว้ยังกัน อันนี้สั่นโทรหาค่อยตั้งแต่เมื่อ ค่อยไปสวะ มันจะตั้งกอง จับอะไร
สาวฟังจ้าแม่ค้าทางฟังมีแต่ผู้งามๆ แม่ค้าทางฟังมีแต่ผู้งามๆจ้า
ก็จะอยู่เหรอลูกค่อยมีสองคนสามคน
รอด่านเปิดจ้ารอด่านเปิดสองโมงเช้า
เท่าค่อยไป ค่อยไปยาก
นั่นทางฝั่งเพิ่นขามมาแต่ทางคุณนะพี่น้องขามมาแต่ทางคุณ เพิ่นขามมาเพิ่นทำมาขายของเพิ่น
ไปเป็นน้ำ
แอบถ่ายกันแอบถ่ายผู้บ่าวกันนั่นดิ <laughs> นั่นดิโอ้ยอยากกินอยากได้ผักคอนแคนเนาะผักคอนแคนมีผักคอนแคน แต่ว่าทางนครพนมมีเด้คอนแคนนะ
คือสิ้นห้า
ไทยลาว แม่นจ้ะ อ่า ถึงเวลาแล้วนะจ๊ะ ถึงเวลาแล้ว จะเคลียร์ด่านแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ จ้ะ รอจ้า เดี๋ยวเพิ่นก็เดี๋ยวเพิ่นก็ตรวจ จ้ะ
กัน
โอ้ยจักจัน อ้าจักจันไหมเบิ่งแน่ค่ะเบิ่งแน่เบิ่งจักหน่อยนะป้าดพุ่นจักจัน <laughs> พูดพูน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 เด้อผู้ใดอ่ะมากูเอาจองเอาเด้อคนใด <laughs> รอด่านเปิดจ้า
บ้านเพิ่นคือสิบืดเนาะจักจั่นบักหลาย
เออบักลายแม่
ฮ้องงากๆเด้อ
<laughs> มันจะใส่อ่ะถามว่าผักขอนแคนมีบ่เพิ่นว่า สุเทียมีหมาอยู่ว่าซั่นเออขอนแคน
เจ้ เฮ็ดผักขอนแก่น
ผัก ผักขอนแคน
ขึ้นมาหมด ต้องไปเบิ่งไปเบิ่งแว่นตาพ่อก่อนเถอะไป
แว่นตาอยู่ไส เออเดี๋ยวค่อยไปไปย่างเบิ่งไปซั่น
ย่างก่อน ย่างไปหาก่อนเดี๋ยวเพื่อเพิ่นสิขึ้นมา
นี่ล่ะอ่ะบรรยากาศ บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวจ้าเปงจานจ้า
เพื่อมันสิมากางเข้า
กำลังกำลังสิเปิดด่านพี่น้อง กำลังสิเปิดด่านจ้า กำลังจะเปิดด่าน เพื่อเตรียมความพร้อมจ้า ผู้ใดสิเอาหยังก็บอกเด้อเพื่อหนัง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  พี่น้องหนังหนังจ้า หนังหลายๆพี่น้อง เปิดกองอยู่ป่ะ เพิ่นบ่ทันได้ เพิ่นบ่ทันได้เรียบร้อย พาเบิ่งตลาดจ้ะของข้ามมาจากฝั่งลาวจ้าพี่น้อง แมงจักจั่นค่ะ
ถุงละร้อยร้อยค่ะ
จักจั่นค่ะ ไปหาแมงตับเต่าบ่ทันพ้ออยู่พี่น้อง <laughs> ไปหาแมงตับเต่าบ่ทันได้พ้ออยู่
พอก็เสียงยังเสียงอย่างนี้เสียงอะไรบอก
อันนี้เขียดอีโม
นึกว่าเสียงหยัง
โอ้บักเอพี่น่ะ ไข่มดแดงก็หลายๆพี่น้อง เขียด เขียดเขียดเขียด
นี่แม่งนางงามพอ ตลาดเนาะเขาแยกถุงใส่พอดีพอดีเลยว่ะ
ใส่ แมงละงำใหญ่ แมงละงำใหญ่
ดูนี่
คือน้ำแข็งใส่ถังเด้
อ่า
อิหยังก็
สี่ร้อยห้าสิบสองตัวเออ
หนู หนู หนูวาย
ไหว
แมงละงำขายจั่งใดนะคะแม่นแมงละงำบ่
สิบบาท
อืมมันก็เป็นตาย้านแท้ ให้เบิ่งพี่น้อง
ตัวนี้สองถุงร้อยห้า สองถุงร้อยห้า
เบิ่ง ได้เห็นบ่หมู่เจ้า
ถุงเดียวละแปดสิบ
โอ้แมงละงำ
เอาบ่เอาไปตีด
<laughs> ก็สิไปฮอดบ้าน
บ่ตาย
แมงกะเตามีบ่ครับ
แมงตับเต่าก็บ่มีเนาะ โอ้มัก
เตามีน้อยนึง
มีกระเตามี
ใส่
อยู่ไส อยู่ไสแมงตับเต่า <laughs> อยู่ไสแมงตับเต่าผักขอนแคนทางเฮาก็บ่มีเนาะ
มีเท่านี้ล่ะ
โอ้มีเท่านี้ <laughs> แมงตับเต่ามีส่ำนี้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดกินน่ะ
มันบ่พอกินแล้ว
จ้าบ่พอกินแหม จักบาทแล้วเดี๋ยวส่ำนี้ก็ได้
เอาเก้าบาท
<laughs> สามบาทจะเอาบ่ยาย
เอาบ่พอ
เนาะมันบ่พอกินเนาะมันน้อยเกิน
แมงหยัง
อันนั้นแมงตับเต่าพ่อตา มันมีน้อยโพดแม่
ต่ำเนาะ
จ้า เอาปนกับอันนี้รถ <laughs> โอ้
แมงละงำ
เออแมงละงำน้อย
หาน้ำเลยออมใส่
จ้าแกงแซ่บ
แมงละงำ
แกงใส่หน่อไม้ส้ม แม่นแกงใส่หน่อไม้ส้มก็แซ่บ
บ่หยาบ
บ่จ้ะแกงใส่หน่อไม้ส้มแล้วกัน
จานจาน
แกงใส่อันนั้นออมใส่อันใบหอมอีหยังจ้ะ
โอ้โห
แมงละงำ เพิ่นถาดจากบาทแล้วนะเพิ่นถาด
จานละร้อย
อ๋อ เออ
มืดนี้บ่ได้หดห้าขีดเนี่ย ได้บักหลาย
คือแสดงบ่ได้กินเลย
จ้ะ แม่นอยู่ออมหาทั้ง ฝนกับที่ตกพี่น้องเอ้ย สิย่างได้ส่ำใด จะย่างได้ส่ำใดฝนตกค่ะฝนตก เครื่องจักสานก็มีค่ะหลายหลายหลาย มาได้จ้าตลาดนัดไทย-ลาว เปงจาน หลายหลายจ้า สำหรับคลิป สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เลยจ้าเด้ออันนี้หาร้านที่พาเบิ่งอีกจ้า สวัสดีค่ะ